นี่อีสัตว์กูขออัดคลิปด่าอีดอกทองซ้อคนหนึ่งหน่อยนะอีสัตว์ในวันนี้กูไปขายกุ้งโก้ลงเดินอีดอกทองมาถามกูว่าพี่ตัวไอ้น้องๆตัวนี้ตัวเท่าไหร่กูก็บอกไปว่า350 บาทโอ้โหมันสวนกับกูว่าอะไรมาพี่จะขายปลูกตึกหรือเปล่ากูจะสวนกลับไปงี้เลยอีดอกนี่มันสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์แดกอีสัตว์กูขายตามเทรนเขาไอ้เหี้ยถ้ากูขายถูกกูโดนเขาด่าไอสัตว์มึงรู้เปล่ากุ้งก้อนลงเดินพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กูสวยไอ้สัตว์มึงรู้ไหมกูไม่ได้เอากุ้งฝอยกุ้งเต้นมาขายมึงไงเย็ดแม่มึงรู้เปล่านี่กุ้งโกสกุ้งนำเข้าเข้าใจเปล่าแต่กูมาเพาะเองไงไหมกูไม่ได้เพาะเองไอ้สัตว์กูรับเขามาอีกทีไอ้เหี้ยถ้ากูขายของไม่ได้กำไรจะขายหาพ่อมึงเหรอกูไปขายของกูไม่ได้ไปนั่งเล่นเข้าใจเปล่าค่าที่กูมีค่าน้ำมันมีไอ้สัตว์ค่าเหนื่อยค่านู่นค่านี่กูมีไอ้เหี้ยเข้าใจไหม ค่าเสียเวลาค่านั้นค่านี่กูมีมึงเข้าใจไหมเจ๊คือผมอยากให้เจ๊เข้าใจว่าผมไม่ได้ไปนั่งเล่นผมไปทำมาหากินเจ๊ เขาขายกัน200-300จะให้ผมขาย20 บาทผมรับมาก็300แล้วผมเอาตัวละ50 บาทถ้าผมรับมา300ผมไปขายตัวละ20ผมจะได้เฮียเลยเจ๊มันเป็นกุ้งสวยงามมันดูได้ชมได้เอาประกวดรางวัลได้ถ้าเจ๊เอาไปแล้วมันสวยขึ้นเจ๊สามารถขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนมันเหมือนการลงทุนเจ๊เข้าใจไหมนี่เจ๊ไม่รู้หนังแตกหนอแต่อะไรเลยเจ๊ใส่ผมมาว่าโอ้ยน้องโอ้ยพี่จะขายปลูกตึกแล้วโอ้ยสัตว์ขึ้นเลยผมอยากจะบอกเขานี้นะครับผมสวัสดีครับแซวเล่นเฉยๆนะวันนี้เจอจริงครับวันนี้ผมโดนจริงๆนะครับสวัสดีครับนี่ขอเสริมอีกหน่อยนะเจ๊นะถ้าเจ๊อยู่ให้ผมอธิบายสักนิดหนึ่งผมจะไม่ว่าอะไรเจ๊เจ๊พูดเสร็จเจ๊พูดเสร็จปุ๊บเจ๊เดินสะบัดดากเจ๊ไปฟิวเลยเห็นแต่ฝุ่นโถเจ๊ อาทิตย์หน้ามาใหม่นะเจ๊นะผมจะอธิบายให้เจ๊ฟังนะครับสวัสดีครับได้เจอผมแน่ครับ